เมื่อแมลงต่างดาวบุกมาที่โลก และการกัดของพวกมันทำให้มนุษย์กลายเป็นสัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งแมลง infestation ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง 19 บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ VIU ได้ดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีก1เดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @cat4k ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องเปิดมาที่ออฟฟิศที่ถูกปกคลุมไปด้วยรังไหมขนาดยักษ์ พนักงานทุกคนของที่นี่ถูกขังและสลบอยู่ในรังไหม มีเหล็กในของแมลงขนาดใหญ่ ถูกแทงไปที่พนักงานคนหนึ่ง ย้อนไปเมื่อหลายวันก่อน ชายคนนี้ชื่อว่าคูเปอร์ เขากำลังจะไปทำงานสาย คูเปอร์กำลังคุยโทรศัพท์กับพ่อของเขา พ่อไม่พอใจอย่างยิ่งกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องของคูเปอร์ เขากำลังทำให้ครอบครัวของตัวเองต้องอับอาย เพราะความล้มเหลวไม่เอาไหน คูเปอร์พยายามบอกว่าทุกอย่างมันก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เขาคุยโทรศัพท์โดยไม่ดูทาง จนเกือบจะถูกรถคันหนึ่งชนเข้า ในที่สุด คูเปอร์ก็มาถึงที่ทำงาน เขาทำงานเป็น call center ของบริษัทแห่งหนึ่ง คูเปอร์หยอกล้อกับคนในที่ทำงานของเขาในระหว่างทางไปโต๊ะ อย่างไรก็ตาม ก่อนที่เขาจะได้เริ่มทำงานได้ คูเปอร์ก็ถูกเจ้านายของเขาเรียกตัวไปพบ เจ้านายของเขาเป็นผู้หญิง ชื่อโมลิน เธอได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมมาจากลูกค้า โมลินตั้งใจที่จะไล่เขาออก แต่ทันใดนั้น บทสนทนาของพวกเขาก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงบางอย่างที่ดังมากๆ มันทำให้พนักงานในออฟฟิศทุกคนหมดสติไป หลายวันต่อมาออฟฟิศได้ถูกปกคลุมไปด้วยรังไหมของแมลง มีแมลงที่น่าขนลุกเคลื่อนไหวอยู่ทั่ว มันแทงคนที่ติดอยู่ในรังไหม และดูดสารอาหารของพวกเขาออกมา คูเปอร์ได้สติขึ้นมา เขารีบปล่อยตัวเองออกมาจากรังไหม คูเปอร์รู้สึกแปลก และอ้วกเมือกสีขาวจำนวนมากออกมา ทันใดนั้นเอง แมลงตัวหนึ่งก็เข้าโจมตีเขา แม้ว่าจะกลัว แต่คูเปอร์ก็สู้กลับ และพยายามผลักมันออกไป หลังจากรวบรวมสติได้ คูเปอร์ก็มองไปเห็นโมลินที่ติดอยู่ในรังไหมไกลๆ เขารีบช่วยและดึงสติเธอกลับมา โมลินเองก็รู้สึกแปลกๆ และอ้วกเมือกสีขาวออกมาเหมือนกัน เธอสับสนมากว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น โมลินบอกว่าเธอต้องรีบช่วยลูกสาวของเธอ ไม่มีใครรู้ว่าโลกภายนอกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โมลินและคูเปอร์รีบวิ่งออกมาจากออฟฟิศ ทั้งสองได้เห็นผู้คนบนถนนมากมายที่ติดอยู่ในรังไหม โมลินเห็นลูกสาวของเธอที่ติดอยู่ในรถ คูเปอร์อาสาที่จะไปช่วยเธอออกมา เขาช่วยซาร่าซึ่งลูกสาวของโมลินให้หลุดออกมาจากรังไหม แต่เธอกลับไม่รู้ถึงสถานการณ์ในตอนนี้ ซาร่ารีบฉีดสเปรย์พริกไทยใส่คูเปอร์ในทันทีเพราะคิดว่าเขาเป็นพวกโรคจิต ตอนนั้นเองแมลงขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายตัวต่อ ก็ได้คว้าตัวโมลินและบินขึ้นไป ซาร่ากรีดร้องด้วยความกลัว เธอไม่สามารถทำอะไรเพื่อช่วยแม่ของเธอได้ คูเปอร์ยังคงแสบตาไม่หาย ซาร่ารีบพาตัวเขาออกไป มีแมลงขนาดใหญ่อยู่แถวนั้น ซาร่าบังเอิญชนเข้ากับถังขยะโดยบังเอิญ เธอสังเกตเห็นว่าแมลงมีปฏิกิริยาต่อเสียง ซาร่าจึงได้เปิดใช้งานสัญญาณกักมวยที่รถของเธอ มันได้ผลอย่างที่คิดเอาไว้ แมลงที่น่าขยะแขยงพวกนั้นรีบวิ่งตามเสียงไปที่รถ ทั้งสองใช้โอกาสนั้นในการหนีออกมา คูเปอร์กับซาร่าวิ่งเข้าไปในร้านกาแฟ ซาร่าเป็นห่วงแม่ของเธอมาก เธออยากรู้ว่านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้น แต่คูเปอร์เองก็รู้อะไรไม่ได้มากไปกว่าเธอ ซาร่าต้องการช่วยเหลือผู้คนในร้านกาแฟ แต่คูเปอร์กลับไม่เห็นด้วย พวกเขาไม่มีทางรู้เลย ว่าพวกเขาจะโต้ตอบอย่างไร การอธิบายทุกอย่างให้แต่ละคนฟังมันเสียเวลามาก แถมพวกเขาก็ยังไม่รู้อีก ว่าคนที่ปลุกขึ้นมาจะเป็นคนดีหรือร้ายทันใดนั้นเองชายคนหนึ่งที่ชื่อฮิวโก้ก็เข้ามาคว้าคอซาร่าเอาไว้ คูเปอร์พยายามจะช่วยซาร่า แต่เขากลับถูกกระแทกคอจนล้มลงไป แมลงที่น่าสะพรึงกลัว ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง มันเข้าโจมตีคูเปอร์ ฮิวโก้จัดการกับแมลงตัวนั้น เขาเองก็มึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนเขาโจมตีซาร่ากับคูเปอร์ไปเพราะความตกใจ ซาร่าตัดสินใจปลุกทุกคนที่อยู่ในร้านกาแฟ ซินดี้ อันเบิร์ต ลีชี โรเจอร์ พีเจ และเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่ง หลังเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาก็พยายามคิดว่าจะต้องทำอะไรต่อไป โรเจอร์แนะนำให้หนีออกไปด้วยรถของเขา แต่ซาร่าก็เตือนว่านั่นเป็นความคิดที่ไม่ดี เสียงจะดึงดูดพวกแมลง โรเจอร์กับพีเจไม่สนใจและรีบไปที่รถ เสียงเครื่องยนต์ดึงดูดแมลงขนาดใหญ่เข้ามาที่รถในทันที พีเจกระโดดออกมาจากรถ มันทำให้ขาของเขาหัก เขาถูกรถบรรทุกพุ่งเข้ามาชน พวกแมลงจับตัวโรเจอร์ ซึ่งอยู่หลังพวงมาลัยออกมา โดยหนวดอันน่ากลัวของมัน เจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตไปในการต่อสู้กับแมลงพวกนั้น อันเบิร์ตซึ่งเป็นพ่อของฮิวโก้ถูกแมลงต่อยที่หลัง ดูเหมือนว่าบาดแผลจะไม่เป็นอันตราย ผู้รอดชีวิตที่เหลือรีบหนีไปซ่อนในตึกที่อยู่ไกลๆ พวกเขาขึ้นไปบนหลังคาของตึก พวกเขาเห็นควันสีแดงลึกลับ และฝูงสิ่งมีชีวิตที่คล้ายตัวต่อที่บินไปในทางตรงกันข้าม พวกเขาไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงต่อไป คูเปอร์แนะนำให้ทุกคนไปหาพ่อของเขา พ่อของคูเปอร์เป็นทหารที่เกษียณแล้ว เขามีบังเกอร์ที่พร้อมรับมือกับทุกอย่าง แต่ปัญหาคือ พวกเขาจะรอดไปถึงที่นั่นได้ยังไง ทันใดนั้นเอง จู่ๆ ก็มีแมลงหลายตัวบินเข้ามาหาพวกเขา ลีชี่โบกมือของเธอ พวกมันบินผ่านไปโดยไม่มีปฏิกิริยาอะไร แมลงพวกนี้ตาบอด พวกมันอาศัยการได้ยินเพียงอย่างเดียว ผู้รอดชีวิตตัดสินใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับแมลงพวกนี้ พวกเขาล่อแมลงตัวหนึ่งเข้าไปในตู้เสื้อผ้า โดยใช้วิทยุและขังมันเอาไว้ในนั้น ลีชี่แนะนำให้รีดพิษของมันออกมาเพื่อศึกษา พวกเขาไม่แน่ใจ แต่ก็เห็นด้วยเพราะไม่มีทางเลือก พวกเขาต่อสู้กับแมลงที่ขังเอาไว้เพื่อรีดพิษของมัน ผู้รอดชีวิตกำลังรอผลจากลีชี่ พวกเขาเริ่มพูดถึงสิ่งที่แต่ละคนจำได้ก่อนที่จะหมดสติไป พวกเขาทั้งหมดได้ยินเสียงเหมือนนกหวีดผลทดสอบพิษของแมลงพวกนั้นออกมาแล้ว มันทำหน้าที่เป็นยาระงับประสาทลีชีค้นพบก๊าซสีแดง แบบเดียวกับที่พวกเขาเห็น บนท้องฟ้าในตัวของแมลง เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผู้รอดชีวิตตัดสินใจที่จะพักที่นี่หนึ่งคืน และมุ่งหน้าไปที่บังเกอร์ของพ่อคูเปอร์ในตอนเช้า พวกเขาจะแวะที่บ้านของแต่ละคนระหว่างทาง ก่อนนอน คูเปอร์ก็พยายามนึกว่าเคยเห็นซาร่าที่ไหนมาก่อน เขารู้สึกคุ้นหน้าของเธอ เหมือนเคยเห็นที่ไหน เขานอนไม่หลับเลยตัดสินใจหาอะไรกิน มีแมลงเล็กๆ หลายตัวคลานออกมาจากกล่องขนม มันทำให้คูเปอร์ตกใจกลัว จนโยนกล่องนั้นทิ้งไป แต่แล้วก็มีใครบางคนโผล่มาจากด้านหลังของเขา คนคนนั้นคือซินดี้ ซินดี้บอกกับคูเปอร์ว่าเธอทำงานอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ เธอแนะนำให้พวกเขาไปที่สตูดิโอ พวกเขาสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้จากที่นั่น คูเปอร์เห็นด้วย และบอกว่าเขาจะบอกเรื่องนี้กับคนอื่นในตอนเช้า แต่ซินดี้กลับบอกว่าเธอต้องการจะไปที่นั่นกับแค่คูเปอร์เท่านั้น ดูเหมือนว่าซินดี้จะตกหลุมรักคูเปอร์เอามาก หลังจากที่เขาช่วยเธอออกมาจากลังไหม เช้าวันรุ่งขึ้น หลังทุกคนตื่นขึ้นมา พวกเขาก็ได้ยินเสียงที่ดังมาจากตู้เสื้อผ้าแมลงที่พวกเขาขังเอาไว้ พยายามที่จะหนี มันส่งเสียงที่น่าสยดสยองออกมา ดูเหมือนว่ามันพยายามที่จะเรียกแมลงตัวอื่นๆ อันเบิร์ตรีบเข้าไปในตู้เสื้อผ้า และฆ่าแมลงตัวนั้น ถึงเวลาที่ต้องเดินทางต่อแล้ว แต่ลีชีกลับปฏิเสธที่จะไปกับพวกเขา เธอจะอยู่ที่นี่เพื่อปลุกผู้คนให้ตื่นขึ้นมาให้ได้มากที่สุด ลีชีเชื่อว่าการต่อสู้กับแมลงด้วยวิธีนี้น่าจะง่ายกว่า ทุกคนยกเว้นลีชีเดินทางต่อไป คูเปอร์ต้องการคุยกับซาร่าจึงเดินแยกออกมาจากคนอื่นๆ เขาถามเธอแบบอ้อมๆว่าเธอมีแฟนไหม ซาร่าบ่นว่าคูเปอร์นี่เพี้ยนหรือเปล่า ที่มาถามเรื่องแบบนั้นในเวลาแบบนี้ ทั้งสองเริ่มเถียงกันไปมา ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงบ้านของอันเบิร์ตและฮิวโก้ ทั้งสองรีบไปช่วยแม่ที่ล้มป่วยของฮิวโก้ คูเปอร์เข้าไปข้างในพร้อมกับพวกเขา ผู้หญิงที่เหลือตัดสินใจที่จะรออยู่ด้านนอก ทันใดนั้นเองซาร่าก็พบโน้ตที่มีหมายเลขโทรศัพท์ของคูเปอร์อยู่ในกระเป๋าของเธอ น่าเศร้าที่แม่ของฮิวโก้เสียชีวิตไปแล้ว อันเบิร์ตเสียใจมาก เขารีบหยิบปืนและออกจากบ้านมา พวกเขาออกเดินทางต่อไป คูเปอร์อธิบายให้อันเบิร์ตฟังว่าปืนมันไม่มีประโยชน์เลยในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเขายิงออกไปแมลงพวกนั้นก็จะเข้ามารุมเขาในทันที แต่อันเบิร์ตก็เพิกเฉยต่อคำพูดนั้น และเดินต่อไป พวกเขามาถึงบ้านพี่ชายของซินดี้ที่สวน พวกเขาสังเกตเห็นคนหลายคนอยู่ในลังไหมทันใดนั้นเอง พี่ชายของซินดี้ก็ออกมาจากโรงรถพร้อมกับลังไหมอีกอันหนึ่งที่อยู่ในมือ อย่างไรก็ตามชายคนนั้นกลับกลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่น่าขนลุกไปแล้ว เขาเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งแมลง มันเข้าโจมตีผู้รอดชีวิตและทำให้คูเปอร์บาดเจ็บ ซินดี้พยายามที่จะคุยกับพี่ชาย เขาคว้าตัวเธอเอาไว้ ฮิวโก้รีบเข้าไปช่วยเธอ แต่ซินดี้กลับห้าม และบอกให้เขาอย่าทำอะไรพี่ชายของเธอ ซินดี้ไม่รู้เลยว่าพี่ชายของเขาไม่มีสติเหลืออยู่แล้ว ฮิวโก้และอันเบิร์ตแทงมนุษย์กลายพันธุ์ที่บ้าคลั่งด้วยเครื่องมือทำสวน พวกเขารีบพากันเข้าไปในบ้าน ซาร่ามาทำแผลให้คูเปอร์ ในขณะที่ฮิวโก้และอันเบิร์ตตรวจสอบว่าหน้าต่างและประตูทั้งหมดล็อกอยู่หรือไม่ คูเปอร์ขอให้ซาร่าอย่าฆ่าเขา แต่ให้วิ่งหนีทันทีถ้าหากว่าเขากลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด คูเปอร์บอกว่าเขามักจะฝันถึงภัยพิบัติบางอย่าง นั่นก็เพื่อที่เขาจะได้อยู่ในป่ากับผู้หญิงอย่างซาร่าเพื่อฟื้นฟูประชากรมนุษย์ขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขาพูดคุย และบอกกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองมากขึ้น คูเปอร์บอกว่าเขาเพิ่งจะสูญเสียแม่ไประหว่างที่อันเบิร์ตกำลังสำรวจบ้าน จู่ๆเขาก็รู้สึกไม่สบายขึ้นมา เขาถูกแมลงต่อยเข้าที่หลัง อันเบิร์ตมาพบกับซาร่าในห้องครัว เขาไม่ได้บอกเธอเกี่ยวกับเรื่องอาการของเขา อันเบิร์ตขอให้เธอช่วยดูแลลูกชายของเขา เหมือนกับที่ดูแลคูเปอร์ ซาร่าแปลกใจกับคำขอของอันเบิร์ตแต่ก็ตอบตกลง คูเปอร์นอนหลับไปหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน แต่ทันใดนั้นเองซินดี้ก็ปลุกเขาขึ้นมา เธอบอกว่าพี่ชายของเธอเป็นคนดีและห่วงใยเธอเสมอ คูเปอร์บอกกับซินดี้ว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ซินดี้ต้องการให้คูเปอร์ดูแลเธอ ซินดี้เปลื้องผ้าและนอนลงข้างเขา เธอเข้าไปจูบคูเปอร์ เขาตกใจมากจนผลักเธอออกไป เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น มันยังทำให้เขาสับสนอยู่ นั่นทำให้ซินดี้โกรธมากจนออกจากห้องไป ผู้รอดชีวิตเดินทางต่อไปในเช้าวันต่อมา ซาร่ามองดูควันลึกลับที่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เธอคิดว่ามันน่าจะลอยขึ้นมาจากรังของพวกแมลง ซาร่าต้องการไปที่นั่นเพื่อช่วยแม่ของเธอ คูเปอร์ห้ามเธอเอาไว้ โอกาสที่จะพบแม่ของเธอ และเอาชีวิตรอดออกมาได้ มันมีน้อยมากๆ มีแมลงหลายตัวบินผ่านมา พวกเขาต่างเงียบ และหวังว่าแมลงพวกนั้นจะบินผ่านไป แต่ทันใดนั้นเอง ซินดี้สังเกตเห็นว่าคูเปอร์และซาร่ากำลังจับมือกันด้วยความกลัว เธอโกรธมากและเริ่มที่จะกรีดร้องเพื่อดึงดูดความสนใจของพวกแมลง คนที่เหลือพยายามทำให้เธอสงบลงแต่ก็ไม่สำเร็จ แมลงมากมายกำลังบินเข้ามา เมื่อไม่มีทางเลือกอื่น อันเบิร์ตเลยยิงซินดี้ไป คูเปอร์และซาร่าถึงกับช็อกไปเลย แต่อันเบิร์ตก็บอกว่าหนังบ้านั้นมันคงไม่หยุดอยู่แล้ว พวกเขาเข้าต่อสู้กับพวกแมลงที่น่าสะพรึงกลัว อันเบิร์ตฆ่าพวกมันหลายตัวได้ หนึ่งในนั้นพยายามจะจับพาเขาออกไป คูเปอร์ใช้ปืนไรเฟิลช่วยอันเบิร์ตเอาไว้ได้ทัน แต่เขาเองกลับถูกแมลงอีกตัวเข้าโจมตี ซาร่าพยายามช่วยเขา มันปล่อยคูเปอร์แต่กลับคว้าตัวซาร่าและบินหนีไป คูเปอร์ อันเบิร์ต และฮิวโก้มาถึงจุดหมายในที่สุด พวกเขาได้เจอกับพ่อของคูเปอร์ที่กำลังเรียกหาสุนัขตัวโปรดของเขา คูเปอร์ขอให้พ่อของเขาอย่าตะโกน แต่พ่อก็บอกว่าเขารักหมาตัวนั้นมากกว่าคูเปอร์ที่เป็นลูกแท้ๆของเขาซะอีก อย่างน้อยมันก็ไม่ต้องทำให้เขาต้องอับอาย เขาเลยไม่หยุดพยายามที่จะตามหามัน ในเย็นวันนั้น จู่ๆฟันของอัลเบิร์ตก็หลุดออกมา เขาเริ่มกลายร่างเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่น่าขยะแขยง อันเบิร์ตที่เสียสติโจมตีคูเปอร์ ฮิวโก้เข้ามา และจัดการกับพ่อกลายพันธุ์ของเขา ฮิวโก้ร้องไห้ออกมา เขาบอกให้คูเปอร์ฟังว่าพ่อของเขารู้อยู่แล้ว และสั่งให้เขาทำแบบนี้ถ้าเขาเกิดกลายร่าง แมลงตัวอื่นๆลุมตามเสียงปืนที่ดังขึ้น พ่อของคูเปอร์ฆ่าพวกมันไป ทั้งสามคนมาซ่อนตัวในห้องนอน พวกเขาได้เจอกับหมาของพ่อที่กลายพันธุ์ไปแล้ว พ่อพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของมันด้วยของเล่นชิ้นโปรด ทันใดนั้นเองแมลงจำนวนมากก็เข้ามาโจมตีพวกเขา โชคดีที่ทั้งสามคนหนีมาซ่อนในบังเกอร์ได้ทัน พวกเขาต้องเงียบให้มากที่สุด พ่อปิดไฟพร้อมพูดว่าฝันดีนะสาวๆเรื่องได้เผยให้เห็นความทรงจำของคูเปอร์ ตอนที่เขาเกือบจะถูกรถชน กลายเป็นว่าซาร่าคือคนขับรถ พวกเขาโต้เถียงกันอยู่พักหนึ่ง คูเปอร์ให้เบอร์ของเขากับซาร่าไว้เผื่อว่ารถของเธอเสียหาย แน่นอน วันนี้เป็นเพียงข้ออ้างในการชวนเธอออกเดท นี่คือสาเหตุที่ซาร่ามีโน้ตที่เขียนเบอร์โทรศัพท์ของคูเปอร์อยู่ พ่อปลุกเขาขึ้นมาในตอนเช้า คูเปอร์ตื่นขึ้นมากินอาหารเช้า พ่อบอกว่ามันไม่มีข้อความจากรัฐบาลที่พูดถึงเรื่องนี้เลย นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องหาทางรอดกันเอาเอง พ่อมอบชุดลายพรางให้ลูกชาย เขาวางแผนที่จะไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย คูเปอร์งงว่าเขาจะใส่ชุดลายพรางไปทำไม ทั้งที่พวกแมลงมันมองไม่เห็น ซึ่งพ่อก็บอกว่ามันเท่ คูเปอร์ตั้งใจ จะแอบเข้าไปในรังของพวกแมลงเพื่อช่วยซาร่าแต่พ่อก็บอกว่าเขาจะบ้าหรือไงคูเปอร์ยังคงไม่ยอมแพ้จากเป้าหมายนั้นเขาตัดสินใจที่จะออกไปช่วยซาร่าด้วยตัวเองแต่ทันใดนั้นคูเปอร์ก็ถูกทหารจับกุมตัวและถูกโยนเข้าคุกคูเปอร์ไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นชายชราในห้องขังข้างๆอธิบายให้คูเปอร์ฟังว่าพวกทหารคิดว่าพวกเขาติดเชื้อไปหมดแล้วชายชราเล่าเรื่องของเขาเขาเป็นหนึ่งในคนที่ลีชี่ปลุกขึ้นมาพวกเขาล้มเหลวในการจัดการกับพวกแมลงควันประหลาดที่ออกมาจากรังของพวกมันเป็นก๊าซไวไฟมันทำให้ไฟไหม้จนทำลายที่พักพิงของพวกเขาไปจนหมดไม่มีใครรอดชีวิตนอกจากชายชราในเวลาเดียวกันซาร่าตื่นขึ้นมาในรังของพวกแมลงมีรังไหมมากมายอยู่ข้างๆเธอซาร่าพยายามที่จะหนีออกจากสถานที่อันน่าสยดสยองนี้พอแล้วฮิวโก้ถูกนำตัวไปที่คุกคูเปอร์พยายามอธิบายให้ทหารฟังว่าการตรวจสอบผู้ติดเชื้อนั้นง่ายมากๆพวกเขาแค่ต้องดูว่าใครที่ถูกกัดที่หลังทหารคนนั้นไปดูหลังของพ่อปรากฏว่าเขาถูกต่อยไปแล้วพ่อพูดขึ้นมาว่าคูเปอร์นี่พาแต่เรื่องซวยมาให้เขาไม่ว่าจะตอนไหนเลยจริงๆเกิดการยิงกันเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันชายชราที่รอดชีวิตก็กลับกลายเป็นแมลงเขาถูกฆ่าไปในทันทีพ่อของคูเปอร์จัดการกับทหารได้เขารีบพาคูเปอร์กับฮิวโก้หนีออกจากสถานที่นั้นพวกเขารีบหยิบอาวุธและสิ่งของที่มีประโยชน์อื่นๆมาทางด้านของซาร่าเธอยังคงสำรวจรังขนาดใหญ่ของพวกแมลงเพื่อตามหาแม่ของเธอซาร่าได้พบกับราชินีที่กำลังวางไข่พ่อคูเปอร์และฮิวโก้เดินทางต่อด้วยจักรยานพ่อเริ่มอธิบายว่าเขาถูกต่อยยังไงเขาไปปล่อยสุนัขของเพื่อนบ้านออกจากรังไหมแต่มันกลับเริ่มเห่าและดึงดูดพวกแมลงพอจัดการกับพวกมันมาได้แต่ก็ถูกต่อยเข้าคูเปอร์ถามว่าพอจะต้องกลายพันธุ์พอไปช่วยหมาตัวหนึ่งมาเนี่ยนะทั้งสามมาถึงหน้าผาและได้เห็นรังของพวกแมลงที่น่าขยะแขยงพ่อตั้งใจที่จะเข้าไปในนั้นเพื่อทำลายมันอีกด้านหนึ่งซาร่ากำลังมองดูราชินีที่กำลังกลืนกินผู้คนในรังไหมดูเหมือนว่าพวกมันจะใช้มนุษย์เป็นสารอาหารในการแพร่ขยายพันธุ์ซาร่าพยายามที่จะหนีออกมาแบบเงียบๆแต่เธอกลับต้องเผชิญหน้ากับเด็กที่กลายพันธุ์มันสัมผัสได้ถึงซาร่าและเริ่มกรีดร้องอย่างรุนแรงซาร่าต้องออกไปให้เร็วที่สุดพอรู้สึกไม่สบายกระทันหันคูเปอร์ต้องการที่จะช่วยเขาแต่พ่อกลับใส่กุญแจมือคูเปอร์กับฮิวโก้เอาไว้พ่อบอกว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วเขาตัดสินใจที่จะแอบเข้าไปในรังและระเบิดมันไปพร้อมกับตัวเองเขาบอกลาลูกชายถึงเขาจะปากร้ายแต่เขาก็รักลูกอย่างคูเปอร์มากพ่อเดินจากไปไม่นานหลังจากนั้นฮิวโก้ก็ได้สติขึ้นมาเขารีบมาช่วยคูเปอร์ออกจากกุญแจมือทั้งสองมุ่งหน้าไปยังรังของพวกแมลงโดยไม่ลังเลที่ด้านในของรังแมลงพอเขามาหาซาร่าเธอที่หวาดกลัวคิดว่าพ่อเป็นแมลงจึงแทงเขาด้วยมีดพ่อบอกกับเธอว่าแมลงที่ไหนจะหล่อได้ขนาดนี้เขาอธิบายให้ซาร่าฟังว่าเธอจะหนีไปจากที่นี่ได้ยังไงซาร่าร้องไห้เพราะหาแม่ไม่เจอแต่พ่อก็ทำให้เธอสงบลงและบอกว่ามันคงสายไปแล้วเขามาเพื่อระเบิดรังอันเลวร้ายหนีซาร่าพาพ่อไปที่ถ้ำของราชินีเมื่อพวกเขามาถึงราชินีแมลงก็ไม่อยู่ที่นั่นแล้วพ่อสั่งให้ซาร่ารีบออกไปทันใดนั้นเองเขาก็มองไปเห็นราชินีที่อยู่ด้านบนมันเข้าโจมตีพ่อเขาเปิดชักยิงใส่มันแต่การทำลายสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์นี้กลับไม่ใช่เรื่องง่ายคูเปอร์และฮิวโก้ได้ยินเสียงปืนจึงรีบวิ่งเข้าไป ราชินีเริ่มส่งเสียงอึกกระทึก ฮิวโก้มีปัญหาการได้ยินอยู่แล้ว เลยไม่ได้รับผลกระทบอะไร เขาขว้างระเบิดเข้าปากของราชินี คูเปอร์รีบยิงใส่มัน จู่ๆพ่อของเขาก็เริ่มกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาด พวกเขารีบไปที่ทางออก คูเปอร์เปิดใช้งานระเบิด เขาบอกให้ฮิวโก้รีบพาซาร่าหนีไป รังขนาดยักษ์ของแมลงถูกทำลายลง มันระเบิด และแตกออกเป็นชิ้นเล็กๆ คูเปอร์ตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาล เขาได้เห็นซาร่าที่เฝ้าเขาอยู่ ฮิวโก้เปิดหน้าต่างออก แทนที่จะได้ยินเสียงอันน่าขนลุกของพวกแมลง ตอนนี้พวกเขากลับได้ยินเสียงนกร้อง ทั้งสามออกไปที่ถนน และเริ่มปล่อยผู้คนออกจากรังไหม แต่ความยินดีที่ได้รับชัยชนะเหนือสัตว์ประหลาดพวกนั้นกลับอยู่ได้ไม่นาน พวกเขาทั้งสามหันไปเห็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ